โอเค สวัสดีค่ะ ถึงคิวของราศีกันแล้วนะคะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของราศีกันในเดือนเมษายนนี้หน่อยนะคะ เดี๋ยวหญิงจะดูพลังงานโดยรวมนะคะของราศีกันก่อนนะ ว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์พื้นโดยรวมเป็นไงบ้างนะคะ โอ้โห ทำไมราศีกัน ก็เหมือนจะอยู่กับอาการเสียใจอยู่เหมือนกันนะคะ มีอารมณ์โดดเดี่ยวเดียวดาย มีความเครียดเกิดขึ้น มีการรอคอยนะคะ แล้วก็เร็วๆนี้ก็อาจจะมีคนมามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ สำหรับคนโสดนะ สำหรับคนโสดนะคะ ราศีกันนะคะ เร็วๆนี้น่าจะมีคนเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ มามอบความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะคะ แล้วก็สำหรับบางคนนะคะ อาจจะเพิ่งเสียใจหรือว่าอาจจะมีการเดินหันหลังให้ กับสถานการณ์ หรือว่า สภาวะของความรักเพิ่งหันหลังมา เพิ่งหันหลังออกจากความสัมพันธ์มาหมาดๆแล้วก็ยังเสียใจแล้วก็ยังเสียดายกับความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่นะคะ แล้วก็สถานการณ์มันทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายเครียดนอนไม่หลับนะคะ แล้วก็ทำให้คุณรู้สึก ลำบากนะคะ สำหรับคนมีคู่นะคะอาจจะมีความเครียดอยู่บ้างนะคะในส่วนของคนมีคู่เนาะ รู้สึกว่าคุณอยู่ รู้สึกว่าราศีกันคุณก็อยู่แบบ ไม่มีสีสันของความรักเกิดขึ้นเลยนะคะ อยู่แบบ เงาเงานะคะ อยู่แบบเงาเงาอยู่แบบ เดียวดายนะคะ เดี๋ยวขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของราศีกันสำหรับคนโสดในเดือน เมษายนนี้หน่อยนะคะ คนโสดจะมีคนเข้ามาแล้วนะคะ แบบกระทันหันหลังจากที่หยุดพักมานาน ทำไมเป็นไพ่ของคนที่คุณเคย คนเก่าๆวนเวียนเข้ามานะคะ เป็นคนที่คุณอาจจะไม่ได้คิดว่าเขาจะกลับเข้ามาเลยด้วยซ้ำนะ อาจจะเป็นคนที่ขาดการติดต่อไปสักพักใหญ่แล้วนะ เขาจะกลับเข้ามานะคะ แต่เขากลับเข้ามาครั้งนี้หญิงมองว่าเขาจะกลับเข้ามา ทำให้คุณมีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ หญิงดูหลายราศีแล้วเนี่ย คนโสดเนี่ยมีแต่คนพลังงานของคนเก่าเนี่ยเข้ามาตลอดเวลา นะคะ บางคนอาจจะตรง บางคนอาจจะไม่ตรงเนาะ ก็ถ้าไม่ตรงก็ขอโทษด้วยนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะแอบส่องแอบดูคุณอยู่นะเขามีคุณอยู่ในหัวใจตลอดเวลานะถ้าเป็นคนเก่านะคะเขายังไม่ลืมคุณนะเขาก็เลยต้องกลับมาสานความสัมพันธ์กับคุณ นะคะ ใช่เขาตัดสินใจแล้วแหละที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งเพราะเขาทนคิดถึงคุณไม่ไหว นะคะ จริงๆนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่ได้มีประเด็นเรื่องคนเก่าก็จะมีคนใหม่เข้ามานะคะมันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องเจอที่คุณจะมีโอกาสเจอใครสักคนหนึ่งนะคะมันมีไพ่แบบนี้เข้ามานะมีคนเข้ามายื่นถ้วยให้คุณมีแบบไพ่ The Star เข้ามาด้วยแล้วก็มีไพ่ Justice เข้ามาด้วยหญิงคิดว่าถึงเวลาของคนโสดแล้วแหละที่คุณจะมีใครเข้ามาเริ่มสานความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะคะสำหรับคนโสดเนาะ แต่ก็คือแบ่งเป็น2ประเด็นนะอีกคนนึงก็คือมีความเป็นคนเก่าเข้ามานะคะ แต่คนที่เป็นคนเก่าหรือคนใหม่ก็ตามเนี่ยโปรไฟล์ดีเข้ามาทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นนะคะราศีกัน อิจฉา ไพ่ก็บอกว่านั่นแหละมันห่างกันไปอ่ะมัน separation กันไป มันแยกกันไปอ่ะมันดีแล้วเพื่อที่คุณจะได้กลับมาแล้วก็ มันจะมีความดึงดูดกันอีกรอบหนึ่งนะคะทำให้ความสัมพันธ์ที่จะกลับเข้ามา มันดีขึ้นกว่าเดิมนะคะแล้วก็สำหรับคนใหม่คนที่จะเข้ามาก็มีแรงดึงดูดกันพอสมควรนะคะ หญิงว่าเขาเป็นถ้าเป็น ความรู้สึกหญิงเหมือนเขาจะเป็นชายหนุ่มรูปงามยังไงก็ไม่รู้นะ คนเก่าแหละเข้ามามีเสน่ห์ต่อกันมากๆเลยนะคะโอเค เป็นไพ่ของการวนเวียนกลับมาจริงด้วยบางคนเนี่ยบางคนกลับมาอาจจะกลับมาทาง โลกไซเบอร์โลกออนไลน์ก่อนนะเขาอาจจะแบบ อาจจะไม่ได้เจอกันอาจจะมีการติดต่อสื่อสารผ่านทางช่องทางออนไลน์ก่อนก็ได้นะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูความสัมพันธ์ของ คนที่มีความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนกันบ้างว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ในเดือนเมษายนจะเป็นยังไงบ้างนะคะ หญิงว่า เดือนนี้มันจะเฉยๆมันจะนิ่งๆนะคะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์แบบไม่ชัดเจนอะ เหมือนไม่มีเวลาที่จะมาสนใจเรื่องความรักมากอะ มันมีความวุ่นวายบางอย่างเกิดขึ้นน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการงานอะนะคะ อาจจะเป็นทั้งคุณและเขานะคะไม่ได้สนใจในเรื่องของความรักมากมันยังวุ่นวายอยู่มันยังต้องแก้ปัญหาอะไรบางอย่างเป็นเรื่องงานจริงๆด้วยแหละมันนิ่งๆอ่ะ ก็อยู่แบบ ต้องมองไปถึงอนาคตไง มันเหมือนคุณมุ่งเน้นในเรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลักเลยนะคะคุณมองไปถึงอนาคตนะคุณจะต้องแบบ คือยังคิดถึงยังรักไหมก็คือยังมีความรู้สึกดีๆให้กันแหละแต่ว่ามันทำอะไรมากไม่ได้ตอนนี้เขาต้องไปโฟกัสในเรื่องของ การทำงานการหาเงินนะคะแล้วไหนจะเรื่องวุ่นวายที่เกิดขึ้นในช่วงนี้ด้วยนะคะเขาต้องเอาให้อยู่นะคะเขาอาจจะมี ปัญหาที่มันจะต้องจัดการนะคะหลายอย่างนะ มองว่าเดือนนี้คนที่มีความรักความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอ่ะ มันก็ยังจะอยู่อย่างนี้ต่อไปไม่เลวร้ายลงแล้วก็ไม่ดีขึ้นนะคะอาจจะอยู่แบบ นิ่งๆไปนะคะเดี๋ยว มาดู ไพ่คำแนะนำจากไพ่ Oracle กันบ้างนะคะ คือหญิงอ่านไปตามเนื้อไพ่เนาะคือเปิดไพ่อะไรมาหญิงก็อ่านหญิงไม่ได้เปิดไพ่ไว้ก่อนนะคะหญิงก็อ่านสดๆไปเลยนะ แต่มีราศีหนึ่งราศีกรกฎนะหญิงเปิดไปแล้วแบบ ไพ่ขึ้นใบเดิมตลอด เป็นไพ่นิ่งๆ โอเค สำหรับใครที่มีปัญหาความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนแล้วคุณคิดเยอะนะคุณแบบลองปรึกษาเพื่อนนะคะเผื่อเพื่อนจะมี คำปรึกษาดีๆให้กับคุณนะคะเขาบอกว่า let your friends help you นะคะก็คือให้เพื่อนคุณช่วยก็แล้วกันให้เขาช่วยปลอบช่วยหาทางออกนะคะใช้เพื่อนให้เพื่อนสนิทเป็นคนแบบช่วยนำทางให้กับความรักครั้งนี้ของคุณแล้วก็ heart to heart conversation เชื่อในสิ่งที่แบบ คือมันใช้ใจนำทางนะคะความรักครั้งนี้เนาะ บางอย่างมันต้องรอก็คงจะต้องรอไปก่อนเนาะเพราะว่ามันแบบมันยังไม่มีแนวโน้มว่าจะเกิดความชัดเจนขึ้นนะคะสำหรับราศีกันนะคะ โอเคมาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคนที่มีคู่แล้วกันบ้างเนาะ เป็นไพ่ของ ความรักของคนมีคู่นี่ก็นิ่งเหมือนกันนะเนี่ยอยู่กันแบบ หญิงมีความรู้สึกว่าก็อยู่กันไปแบบ อย่างนั้นน่ะไม่มีสิ่ง ใหม่ๆเกิดขึ้น บางทีอาจจะไม่หวานแล้วอาจจะแบบไม่มีความโรแมนติกเกิดขึ้นแล้วอยู่กันไปเพราะหน้าที่ทำไมความรู้สึกมันเป็นอย่างนี้ก็ไม่รู้เนาะแล้วก็ ถามว่ายังรักกันไหมก็ยังรักกันนะแต่ว่าเหมือนกับ มันไม่มีความหวานเติมเต็มให้กันแล้วอ่ะ มันมีแต่แบบต้องอยู่กันไปอย่างนี้นะคะถามว่าเลิกไหมก็ไม่เลิกนะแต่ถามว่ารักไหมก็รักอ่ะแต่ว่า มันไม่ได้หวือหวาแล้วนะคะก็ยังอยู่กันได้อยู่เดือนนี้อาจจะเป็นสถานการณ์ที่แบบ นิ่งๆอยู่นะคะสำหรับคนมีคู่ปัญหาหนักไม่มี แต่ไม่หวานไม่มีความแบบโรแมนติกอะไรเกิดขึ้นอาจจะเป็นด้วยสถานการณ์ที่เราก็รู้อยู่ตอนนี้ว่ามันทำอะไรมากไม่ได้เนาะมันแบบ มันจะจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้มันแบบรวดเร็วอย่างเงี้ยมันก็ทำไม่ได้นะคะโอเค ก็ขอบคุณมากนะคะที่เข้ามาดูถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ